สวัสดีค่ะพบกับช่องการ์ตูนที่ชาพา นะคะ ในวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแกล้งเพื่อนกัน เราจะแกล้งไปเราจะไปแกล้งให้ไข่มุกกันนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องช่วยแกล้งนะคะ หมูอะไรอ่ะอะไรอยู่ด้านหลัง มีเลย โอ้
เจ็บโตนะ เฮ้ย
เราแก้สำเร็จกันทุกคน
นี่ อีอ้วน
ไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะที่เราจะแกล้งไป แม่ปิดกล้อง นะคะเราเจอเหยื่อแล้ว นะคะเหยื่อเรา กำลังนั่งอ่านกำลังนั่งอ่านหนังสือกัน
อะไรอ่านหนังสือ
อะไรสีด้านหลัง
โอ้ยเจ็บทำอะไรเนี่ย
เออฝากไว้ก่อนเถอะ ไปดูคนต่อไปเลย ขันข้าวไหม ทำไปขันข้าวไหม ข้าวไหม
กินข้าวไป
ขันข้าวก็ให้มันทำเอาคืนตูนไหม เออ ทุกคนนะคะตูนอะแกล้งเราบ่อยมากเลยนะคะแล้วเราจะเอาคืนตูนค่ะ พูดอะไรนะ
ไปกันเลยไม่มีอะไร
ไปกันเลย ไปนู่นเลย
เขาก็เอารองเท้าไปซ่อน ตูนรองเท้าเธอหายไปไหนอะไปเอาไปหามาดิ
ไม่รู้
เออไป ไปหามาดู โอ้เราเห็นน่ะมีคนหยิบไปอ่ะเขาไปจุ่มขี้ควายมาเนี่ยมันก็ติดเลยนี่เราไปเจอแล้วนี่นี่นี่มาดูมาดูวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยนี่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 เนี่ยรองเท้าเธอน่ะเราพลิกดูนะ โอ้โห ขี้ควายเต็มเลยทุกคนดู โอ้โห โอ้โห ขี้ควายนะคะทุกคนนี่คือขี้ควายนะคะ โอ้โหตูนทำไมรองเท้าเธอเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ ไอ้พวก วิ่งดิค่ะ เดี๋ยวเราไป กันเลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้อะไรเงี้ยแล้วก็กด subscribe หนู
ฮะอะไร คลิปนี้นะคะ ก็เพียงแค่นี้เราแกล้งเพื่อนกันแต่เพื่อนมาแกล้งเราโอ้ยตายเลยแต่เราก็จะใจเย็นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย